สวัสดีค่ะแฟนๆช่องข่าวเด่นหวยดัง วันนี้ทีมงานมีแนวทางเลขเด็ดมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ เลขเด็ดปฏิทินคำชะโนดงวด 16 กันยายน 68 ผ่านพ้นไปแล้วนะคะสำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 1 กันยายนกันแล้ว เชื่อว่าตอนนี้คอหวยหลายท่าน ต่างก็คงกำลังตามหาแนวทางเลขเด็ดกันอยู่ วันนี้ทีมงานก็มีแนวทางเลขเด็ดจาก ปฏิทินคำชะโนดมาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะ และสำหรับใครที่พลาดไม่ถูกรางวัลเมื่องวดที่แล้ว ก็อย่าเพิ่งเสียใจไป เพราะชีวิตยังมีงวดหน้าเสมอนะคะ โดยเลขเด็ดจากปฏิทินคำชะโนดนั้นบอกเลยว่า ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในหมู่นักเสี่ยงโชค ซึ่งก็ให้เข้าเป้ามาแล้วหลายต่อหลายงวดนะคะ โดยเลขเด็ดปฏิทินคำชะโนดมีดังนี้ค่ะ เลขบนหัวปฏิทิน เลข 2 ตัว 42 44 53 58 65 68 05 08 47 67 07 72 26 29 20 ส่วนเลข 3 ตัวมีเลข 942 944 และในส่วนของเลขปฏิทินในวันที่ 16 มีเลข 39 32 31 59 52 และ 51 อย่างไรก็ตามเลขดังกล่าวเป็นเพียงแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆใหม่ๆ จากช่องข่าวเด่นหวยดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ